สบาดีทุกคนทุกคนเห็นรถตัวยยอยบอมาแล้วยินดีตอนรับทุกคนก็สูซองอูลองสารเด้อก็คือทุกคนมื้อนี้หันน้องอูหันบ่ได้ไปใส่นอ้องยู่เหอนเนาะเพราะว่ายู่ข้างเือนน้องอูนี่อ่ะมีค้นเสียเนาะทุกคนเนาะค้นเสียชีวิตเนาะก็เลยว่าเออแม่จันกับพ่อจอยกับผู้เดิรับไปเือนเหอนบ้านน้องอูเขาจะเอื้อนเหินดีเนาะทุกคนเนาะเขาจะเอืเ้อนเืินดี ถ้าเป็นเฮือนคนเสียดชีวิตเขาจะเอื้อนเฮือนดีแต่ว่าถ้าเป็นเฮือนคนที่เกิดลูกเขาจะเอื้อนเฮือนกรรมสินะเออแสดงว่าเออแม่จันกบพอจ้อยไปเฮือนดีแล้วตัวย้อยฮันตัวย้อยฮันพอดีมาแต่ไปชิดเบ็ดทุกคนเบิ้งน้องอู้ได้อาหารทะเลมาสิมาเขสุพ่อกับแม่กินแต่ว่าเสียดต,ตอนแรงทุกคนได้หอยแค็งสามโลกับกุ้งโลนึงเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีสลัดประเสียดพันกินทุกคนแต่ว่าน้องอ้วนลืมซื้อมักเฮ็ดลืมซื้อมะนาวลืมซื้ออนไรหมดเลย ล้วันนี้แม่กับพ่อฮันไปเฮือนดีพุนลาวันนี้ล่แม่ฮันบอกให้อู้ฮันจัดการอ่าป่าตัวย่อยเอามาแล้วให้อู้ฮันอันเฮ็ดอันขัวแล้วก็ย่างไว้ทุกคนเพราะว่าวันอังคารนี้อู้กับตัวย่อยสิคับเมื่อเยียงจันแล้วเนาะทุกคนเนาะกับเมื่อเกี่ยมไปกะลูกแต่กับโบแน่ใจว่าวันอังคารนี้สิกับวันอังคารแทบ่หรือว่าสิคับไบไบนี้เนาะทุกคนเนาะรอท่าเบื้องนํากันเนาะนี่ตอนนี้ตัวย่อยกะมาละเดี๋ยวน้องอู้ย่างไปหาตัวย่อยบนนึงก่อน อาเดียกโลเฮ้ยเลยถึว่าบุญสุดละเป็นอย่างโอ้จะก,ก,กินเหรอจะกปีนยังน้ำขงคุณยางแห้งอีกก่อน,น,นกินข้าวกับลาบด้มยเม็ดลาบเลยคุเจ้าอ้าวันนั้นดิสิฮะ <huh? S 2> ฮ่าลเลยฮันค่อยลืมซื้อของค่อยกบมังหนาไว้ไปตลาดเมื่อกี้นี่ลืมแท้ลืมว่มมา ะเจะ้าไปซื้อค่อยจิได้ให้กินอา้าวแรงๆเลยนึงคุณบอแเมียกระพาะไปเหินดีกว่าตดวหีอยู่คนเดียวเนาะนี่โอ้หนกโลเนาะนี่<ต>น่าจะว่าสองโลเนาะน่าจะประมาณสองโลไปไปต้องอู้ชิครัวก่อน นัง่งครัวปลาละกาเซียนเห็ดย่างไวอนน้อันนี้เป็นปลาอันนี้เป็นปลาตัวย่อยห่ามาได้ทุกคนแม่จันผู้เดือบุญยู่เหือนเดิมเมื่อกี้ตัวย่อยมาก,กินข้าวตัวย่อยก็ไปพักพ่อนลรอกอดีพราจ้อยผู้เดือกับไปเือนดีคุณมาทุกคนมีตัวใหญ่ๆงยิย่งถูกไหมนี่น้องอูเซียอันย่างมดเดินนี่เดิมเห็ดย่างแล้วกันอันบ้านนั้นละกันที่เอาเมือเวียงจันทุกคน เมื่อละเล็กเมื่อละน้อยอยู่บ้านน้องอู้ฮันเมื่อนี้อันมีทางคนเกิดลูกมีทางเฮือนกรรมแล้วก็เฮือนดีทุกคนบบแน่ใจว่ายูททางประเทศไทยแบบเอิ้นคือกันบ่อแบบเฮือนคนเสียชีวิตแล้วเอิ้นเฮือนกรรมเออเฮือนดีสินะ แต่ว่าเงินคนเกิดลูกก็จะเอื้อนเงินกรรมใ่หมทุกคนพ่อเขาว่าว่าแบบประมาณว่าอันเวลาเกิดมาแล้วคือแบบประมาณวักเกิดมาไส้กรรมสิฮะนะแต่ว่าเวลาเสียชีวิตไปแล้วคือแบบไปดีแล้วก็เลยเอื้นว่าเงินด mm ีแล er ้วก็เงินกรรมมันเดียนะทุกคนอยู่ทางฟางประเทศลาวเนาะ ลงโลไปนี่นะแต่ว่าโบได้สร้างดอกแต่ว่ากะกะเอายอดตัวนี้มันจะมีไข่เม็ดประมาณนี้เนาะอากจะสิบบาดไว้ ที่บ้านน้องอู้จะเอิ้นป่าสกางทุกคน ค่อยเทใสไสองโลนี้จากประมาณจ็กนาทีสีเ่เหลวเนาะ หัวมันใหญ่นะ่ะต้องได้ซอกพามันซับอีกแล้ว เอาแล้วมาก่อนนี่ได้พามาละใส่ผ้านซับห่วามาเอา แบบเฮ็ดเบียกเงินเบียกสานแบบควาแบบปูควาปลาเดย์แบบนี้ขนาดน้องอู้พอเฮ็ดเป็นอยู่บางคนแปบลบว่าอ่าควาปานี่กับโบเก่งดอกแปบลบว่ากะกะพอเฮ็ดเป็นสิขนาดกะพอเฮ็ดเป็นเอาขี้มันออกมีไข่ทุกคนตัวนี้ 哈哈，这里呢。 ผู้เรครัวเป็นนี่ก็บแบบแห้งคว่วไหวเลยตามดีปลาเน้น้อยอันที่แบบมันลงต้อนลงโต้องอะนะปลาแญ่ไหล เกลือบแล้วกับซียาแล้วกัสิเนียน mm hmm. เือนขัวโมเรกุลเชี hmm. ้อพัน mm hmm. หอยแค็งกับพันกุ้งกินทุกคนน้องอูเดน้ำเจ้าวจะแซ่บก่อน mm hmm. แต่ว่าไปตลาดเมื่อกี้นี่ลืมซื้ออันมักเพชรกับอันมักนาวเดี mm ๋ย hmm. วจะไปซองซีกับมักนาวในบ้านก่อนค้านไปค้านไปตลาดล่ะ ตัวมันใาย่ที่จะใส่ผ้าตัวนี้ซับ ແລະບໍ່ມີອັນກິນກະເຮັດປົ້ນເິດ ต่อยไปเมื่ อันนี้ค่ะเวลาสกินอยนี้ต้องคั้นให้มันที่ๆเลยในกลางมันอันออกหมด ขู่ใหญ่ีจะขว่อัยากหน่อยนึง โตก่บทุกคนโอ้โตอีกละหลังจากที่เอาขัวป่าทุกอย่างแล้วเฮากะซีเอาป่าที่เฮาขัวที่เฮาแพรไว้นี่นะทุกคนที่เอาแพรจะเฮ็ดย่างนี่เฮากะซี่เอามาล้างเนาะทุกคนเนาะเอามาล้างน้ำน้ำที่น้องอู้ใส่ในมือนี่ก็เป็นน้ำประป่าภูเขาเด้อทุกคนเด้อมาแต่ถึงภูผุดหลน้ำมือนี่นะ เฮากระชีเอามาล่างน้ำเนาะทุกคนเอามาล่างเอาเกียดเอาเลือดเอามูกเอาปลาเดอ้อเลือดมูกปลาหะนะมันออกเนาะทุกคนเนะาะไข่นี้น้องอูกก้กระซีจ้มงไว้แบบนี้เดอ้อแล้วเฮากระชีเอาไปยามเวลายามแล้วกะมันสิเป็นปลาแห้งแล้วกะสี่มีไข่ติดนำฮะนะทุกคน ปาสากานี่ก็คือน้องอูไปถามราคาเมื่อนั้นก็คือคันท่าตัวใหญ่ก็คือโลนึ่งประมาณ4ี่สิบปลายพันกีมี่แหละทุกคนคันท่าเป็นตัวน้อยกับราคากบสิลุนท่านลงมานาะทุกคนเนาะอันนี้ตัวย่อยไปหามาเฮากะเอามาย่างเอาไว้เมื่อเวียงจันด้วยทุกคนด้อเพราะว่ายุ่งอน้องอูก็คือแบบว่าพวกเฮาได้กินตลอดแล้วฮะนะแต่ว่ายุ่งเวียงจันเนี่ยก็คือแบบว่า,วา,วนนาบ,บุาบคอยได้กินกันเลยว่าสี่เอาพากันเอาเมื่อเวียงเนาะเอาเมื่อตอนพอกับแม่ เมื่อเวียงครั้งนี้ก็คือแบบต้องเกิดลูกแล้วพุ่นแหละอู้จังค่อยซีกลับมาเลยเนาะทุกคนเนาะคันท่าบรหันเกิดลูกอู้กับซียู่เวียงจันพุ่นเลยแล้วก็จะงแบบท่าแบบว่าเกิดลูกปุ๊บแล้วก็จังค่อยแบบว่ายู่พักฟื้นประมาณมือหนึ่งสองมือแล้วคันท่าอู้แข็งแหงก็จังค่อยกลับมาบ้านเนาะทุกคนเนาะเวลาเราไปครั้งนี้ก็คือเราซีเอาอาหารการกินยู่บ้านเราเมื่อฝากเม่ซุกข้อซดแล้วก็เอ้ซันนี่แล้วก็เอ้ยมดเดนเนาะทุกคนเนาะซีเอาปลาแห้งเมื่อแล้วก็ซีเอาอ่า ยอนมักบวบมือแล้วก็เอานอเมื่อเนาะทุกคนนออรอท่าเบื้องํากันเนาะทุกคนว่าฮอสมือมือเทะๆสิได้ตามที่คาดหมายที่จะเอาเมือบอ่เพราะว่ามือนี้ฮันกลับแบบพอดีครบแบบว่า37อาทิตย์ที่อูต่ตังทองเนาะทุกคนนะครบส7เจอาทิตย์มือเ้านี่ก็ฮู้ซึกว่าแบบว่าเออมีอาการเจ็บท้องน้อยนึงแล้วก็มีอาการแบบว่าน่วงทางแบบว่าท้องน้อยน้อยนึงทุกคนแบบว่าเฮาฮู้ซึกว่าแบบว่าหัวลูกขาเน่ะมันลงต่ําแหงละสิฮน่ะก็เลยว่าเออพยายามย่างป่านี่แหละก็ เกี่ยมเครื่องเกี่ยมของแล้วก็สิเกี่ยมกับเวียงจันแลเดอ้อความตั้งใจก็คือว่าสิกับเวียงจันประมาณวันอังคารแต่ว่าก็คือเบิ่งและฮู้ซึว่าน่าจะได้กับก่อนน่าจะได้กับประมาณวันอาทิตย์หรือว่าวันจันนี่แหละทุกคน น้ำยู่บ้านน้องอูนี่ถึงชีไซหลายไซน้อยกะราคามีตั้งแต่เดือนหนึ่งสิบพันกิบเด้อทุกคนเด้อน,น้ำปราปร่าภูเขานี่นะอันนี้เฮาก็ชิล่างป่าไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะล่างแบบนี้เฮาบจําเป็นต้องล่างไหนนะหลายน้ํากะได้เพราะว่าเฮามีอันท่อแบบต่อมาแบบนี้นะทุกคนเฮาก็ล่างให้มันสะอาดแบบนี้แล้วเฮาก็จะเอาเลยเนาะทุกคนเนาะพยายามล่างเมื่อป่าให้มันออกแล้วก็ล่างอันน้ําคาวป่าหะนะออกทุกคนหลังจากที่เฮาล่างมาได้แล้วเนาะเฮาก็ทิ่มาปรุงเครื่องปรุงเนาะเฮาก็ทีใส่แป้งน,นัวลงไปเนาะทุกคนเนาะ ใส่เป้งน,นวแล้วก็ใส่เกลือลงไปที่แรกน้องอูว,วา่าชีใสกระเทียมแต่ว่าแม่บอกว่าโบต้องใส่กระเทียมบางเที่ยวบางคนที่เขาบบมาก,กินกระเทียมกินมันอาจจะแหงกระมีแม่วาซีน้องอูก,ก็เลยว่าโบได้ใส่เนาะทุกคนเนาะหลังจากที่เอาเกลือเป้งนวไม่อย่างใส่แล้วน้องอู้ก็สิมาคนปลาให้มันเข้ากันหลังจากที่คนปลาทุกอย่างให้มันเข้ากันฮนะนะเขาก็พักไว้ประมาณหนาทีเด้อทุกคนเด้อพักไว้ประมาณ5นาทีก่อนแล้วเราก็จังค่อยแบบว่าเอาวัน ไปย่างคะนะทุกคนให้แบบว่ามันเข้าเนื้อหน่อยนึ่งเนาะทุกคนเนาะเวลาเอาเฮ็ดแนวานี้มันกะสิแบบว่าเฮ็ดุงงยากหน่อยนึ่งหลายๆคนก็สิว่าน้องอูคือบ่ใส่ถุงมือแน่นี่คือแบบว่าเออบบทานัทที่ว่าจะใส่ถุงมือนะทุกคนแล้วแบบเฮ็ดแบบนี้กะเฮาเฮ็ดกินภายในครอบครัวเฮากับ่เป็นอย่างเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องอูกะล้างมือมาสะอาดอยู่อันนี้เฮากับเฮ็ดกินภายในครอบครัวเฮากะพอได้อยู่เนาะทุกคนเนาะน้องอูกะเฮ็ดโบก่งดอกแต่ว่ากะพอเฮ็ดได้ทุกคนเรียยเงินเรียกสานคือน้องอูว่าแะละน้องอูฮั่นแบบว่า เวียกเงินเวียกสารพวกครัวปูคอปลาพวกเฮ็ดแบบนี้ค่ะนะน้องอู้พอฮูเฮ็ดอยู่เพราะว่าตอนอย่างน้อยฮันน้องอู้ก็แบบว่าช่วยแม่เฮ็ดตลอดหนาะทุกคนแล้วก็แบบว่า ตอนส่วงนั้นฮั่นแบบว่าไทยครอบครัวน้องอู้ก็แบบมีตุกตามีต้นตาดิหย่างมายู่นาแล้วก็แบบอู๋มันเป็นเอื้อแย่สุดในเหนอนแล้วแบบอู้ก็ต้องได้เฮ็ดเวียกเืินเวียกสารแล้วก็แต่งยู่แต่งกินอีหย่างอู้ก็ต้องได้เฮ็ดสี่ขนามันก็นเลยเฮ็ดให้แบบอูเ๋เฮ็ดเป็นแด่แล้วอีกอย่างตอนนั้นอู้ไปเฮียอนอยู่เวียงจันละพ่ออู๋มันเอาอู้ไปยู่นาอ่าพ่อฮักแม่ฮักหรือว่าเอาไปยู่นาอ่าเสี่ยวของพ่อฮะนะและ้วพ้นสอนน้องอู๋เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี้สี่ขนาน้องอู้ก็เลยแบบว่าเออเฮ็ดเป็นแดทุกคน หลังจากที่เ่าเอืออแล้วห่ากะปะไว้แล้วนะคุณกะปะประมาณห้านาทีแล้วก็พักไว้แล้วเ่าก็สิเอามาย่างฝฟแบบนี้ทุกคนเ่าก็สิเอามาย่างฝฟแบบนี้ปกตินี่เวลาย่างแบบนี้คันท่าแม่จันยู่ฮันจะเป็นแม่จันที่เห็ดทุกคนแม่จันส่วนใหญ่เนี่ฮันจะบกคอยให้อู้เห็ดแต่ว่าอัน คันท่าแม่บยู่ซีอูกับซีเป็นคนเฮ็ดเองเนาะเมื่อกี้นี่กะไปขายเครื่องเด้อทุกคนเด้อยงางกับคืนไปขายเครื่องเพราะว่ามีคนมาซื้อเครื่องเนาะตอนนี้กําลังยางป่าในี่กับฝนกําลังตกแห้งแห้งทุกคนเสียงดังดังเลยนี่นะตกมาปีนี้กะแบบว่าของยู่ของกินแบบตัวย่อยมายู่นากับหลายสิ่งหลายอย่างกับโบได้ซื้อเลยทุกคนแบบตัวย่อยกับแบบเป็นคนที่แบบว่าปั๊บ สภาพได้ดีค่ะน,นะแบบมายู่น้าอู้กับแบบว่าเอออีกอย่างกับเป็นคนที่มักรรมาตาดได้บอกถึงว่าเป็นเด็กในเมืองแต่ว่าบบเคยเฮ็ดอย่างบบเคยเฮ็ดให้โบเคยเฮ็ดนาบบเคยไปหาปูหาปลาอันเดนก่ะมายู่น้าอู้กับแบบว่าเออเฮ็ดเฮ็ดได้่ะน,นะทุกคนน้องอู้กัะเฮ็ดได้สำนีละแบบครอบครัวน้องอู้กับแม่กับพ่อกับลมกเ็นอยู่ว่าเออแบบต้วยมายู่นําละเฮ็ดได้สานีหันก็ถือแบบว่าเก่งแล้วทุกคนมาปรับบโตได้สำนีนะจ้าที่แบบว่าเออ อันโบเคยเฮ็ดอย่างเลยสิขนาะดแต่ว่ามาเฮ็ดได้ซ้ำนี่ฮันกระถือว่าเก่งสมควรทุกคนปกติแล้วหลายหลายคนก็จะถามว่าเออแบบทันวาบุไปช่วยไอ้าหาปลาว่าบุไปช่วยไอ้เคยหาปลาว่าอันเด็คือน้องทายของน้องอูฮันโบธนัดหาปลาแบบสิเบ็ดแบบนี้เด้อทุกคนเด้อเพราะว่า เคยมีประสบการณ์เบ็ดเกาะมือแล้วก็แบบว่ายานมาเลยแล้วก็โบโคิดซีเฮ็ดเลยแล้วแบบว่าไทายเฮือนน้องอู้กับแบบว่าคันท่าแบบว่าเออโบธนัดอันใดแล้วก็บเคยเฮ็ดอันใดกัส่วนหลายกับซีโบบังคับเนาะทุกคนเนาะอีกอย่างตัวย่อยกัไปเองเฮ็ดเองของตัวย่อยอนไรทุกคนกันไปมาก็ได้เท่ลาละ สามอ่าเทอาละสามโลเทอาละสองโลเทอาละสี่โลอันนี้ก็ได้มือนี่ก็ได้สองโลเนาะทุกคนเนาะยางมือละเล็กมือละน้อยปั่นผสมกันแล้วกันที่เอาเมือเวียงจันเนาะทุกคนเอาเมือไวใ้ให้แม่สุกกระพวสดเบิ้งว่าเพิ่นซิเฮ็ดเมนูอันเดอก,กินเนาะทุกคนเนาะอันนี้เนาะทุกคนเนาะป่าน้องอู้เอามาย่างทุกคนเอามาย่างแล้วกัน คั่วแล้วแล้วก็เอื้อเกือบเป็้หน่าจะไื้เกือบเนั่วทุกคนแล้วก็เอามาย่างแบบนี้เดี๋ยวย่างไว้เดี๋ยวแล้วน้องอู๋จะเอาไปตัดใบตองนะทุกคนเนาะตัดใบตองมาปกมาปกอุ้ยโอตัดก็ได้คานว่ามีอะไรเดี๋เอาอันนี้งมวัก็ได้เนาะไอ้แต่ว่ามันมันเป็นกระด้งเก้าอะไรทุกคนอันิ่งหวก็ได้เนาะอู๋ย่างเปล่าอะไรก่อนนี่หน้าต่างจะเป็นประมาณนี้เนาะย่างไวเอาไว้เมื่อเยี่ยงจันทุกคนน้องอู๋จะย่างท่านเด้อทุกคนเด้อย่างท่านไฟ ย่างแบบมีย่างแบบว่าบเพื่มมันเพิ่มมันแห้งแล้วก็เอาเองเวียงกันทุกคนพอดีกินป่าตะย่อยผหามาก็ได้ซ้ำนี่เลยมือนี้มือนี้นี่โบได้หลายปัปเดิน้องมือนี้เนาะย่างป่าแล้วพอดีแดดออกทุกคนองงเมื่อกี้ฝนตกแดดฝนตกว่าทุกคนเมื่อกี้นี่นะ ย่างป่าไว้แบบนี้แหละทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เนาจะได้ตัวสองชีหกแปดสิบสองชีสิบหกสิบแปดสาได้สาเอตโตทุกคนประมาณสองโลไปแหละได้ตัวเอะได้ตัวเอะนี่ได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโตทุกคนเดี๋ยวนั้นก็เป็นตัวป่าน้อยเนาะเอามาย่างแบบนี้ละกัปะนปานะละกันมันย่างเขามีเขามีย่างตัวเก้าได้ทุกคนเอาตัวเก้ากันได้ลวก็เอาเมาย่างจันเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ายู่เหอนก็ได้กินตลอดอยู่นี่ได้กินตลอดยุ่พุนนงโบค่อยได้กินทุกคนก็เลยว่าที่เอาเมือไปตอนอันในตุ้ยาก็บพอาทุกผู้น้องออโต้นะทุกคนเนาะเมื่อเบียงสุดนี่กะซี่เมื่อจนท่าเกิดลูกแล้วุูไหลเราจะคอยสิกับลองสารนาะคันท่าแบบว่าเออบรหารได้กเกิดลูกอันนี้ก็คือแบบว่าเออจะบก,กับจะยู่จนแบบว่าเกิดลูกกูแหละทุกคนกะ ขทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องอูเดอเดอร์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปนกรอพร้อมบรรยากาศงามๆหลังบ้านน้องอูบึงตวเป็ดดินน้ำทุกคนกคนจกมาแต่ใส่หน้าเหินน้องอูกับเปื้อนเปื้อนทุกคนปีหน้าต้องได้เททุกคนต้องได้เทนคนเทสีมงังันเดือนละ